ถ้าเกิดว่า จูนทำอะไรไม่ถูกใจคุณแพทเนี่ยคุณแพทบอกจูนได้นะคะหรือว่าจูนเตรียมงานได้ไม่ดี
เรื่องโน้ตต่างหาก ทีแรก แพทก็เข้าใจผิดคิดว่าคุณจูนตั้งใจจัดงานแต่งงานให้แพทกับโน้ต เพราะว่าคุณจูนหวังดี ทุ่มเทใส่ใจให้กับงาน ใส่ใจแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เพื่อแพทกับโน้ต แต่จริงๆแล้ว คุณจูนตั้งใจจะแย่งโน้ตไปจากแพท
จูนจูนไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะ
มองตาแพทสิคะ แล้วก็ตอบแพทมาสิ ว่าคุณจูนน่ะ ไม่ได้คิดอะไรกับโน้ต ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ หรือว่าตั้งแต่ที่คุณสองคนไปมีเรื่องกันในผับ หรือตอนที่คุณสองคนเตรียมงานกัน หรือจริงๆแล้วอ่ะ คุณจูนตั้งใจจะตามโน้ตไปที่ภูเก็ต
ไม่ใช่นะคะคุณคุณแพทกำลังเข้าใจผิดไป
เมื่อวานตอนที่ถ่ายพรีเวดดิ้ง แพทได้กลิ่นน้ำหอมคุณจูนจากตัวโน้ต คุณสองคนแอบไปทำอะไรลับหลังแพท แล้วตอนที่โน้ตหนีกลับมาจากที่ภูเก็ต คุณจูนก็บอกว่าคุณไม่รู้ว่าโน้ตไปไหน ทั้งทั้งที่จริงแล้ว คุณสองคน อยู่ด้วยกันทั้งคืน หรือว่าไม่จริง แปลกจังเลยนะคะ ตอนที่โน้ตเขาอยู่กับคุณจูนอะ ดูเขายิ้มมีความสุขจัง ขนาดเมื่อวานอะ ตอนที่ถ่ายพรีเวดดิ้ง โน้ตเขายังยิ้มมีความสุขได้ไม่มากเท่านี้เลยอะ แพทผิดเองอะ ที่ดูแลเอาใจใส่โน้ตเขาไม่ดีพอ จะไม่สามารถรักษารอยยิ้มนั้นไว้กับแพทเองได้ แต่โน้ตอะ โน้ตเขาสำคัญกับแพทมากนะ แพทฝัน ว่าแพทจะสร้างอนาคตร่วมกับโน้ต แต่คุณจูนเนี่ยคุณจูนก็มาทำลายมันทุกอย่างอะ
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
คุณฮันนี่
เข้าไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องหรือไง
ไป ฉันจะไปหาเพื่อนฉันขอโทษนะคะ เป็นไงบ้าง มีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรหรอกแหวน กลับกลับกันเถอะไป
ไม่ คุยกันให้รู้เรื่องเลยค่ะคุณแพท
พอแล้วแหวน
แกไม่ต้องมาห้ามฉัน เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดแกคนเดียวคุณโน้ตเขาก็ผิดเหมือนกัน
แทนที่จะปกป้องเพื่อนหันไปบอกเพื่อนดีกว่าไหมว่าศีลข้อสามอ่ะเขาว่าไง
คุณโน้ตมารับจูนถึงที่ออฟฟิศ พาไปกินก๋วยเตี๋ยวพาไปโยนโบลิ่ง แล้วที่ภูเก็ตก็นัดไอ้จูนให้ไปเจอ ยืนรอจนถึงเช้า ส่วนเรื่องแถลงข่าวเนี่ย คุณโน้ตเขาบอกไอ้จูนว่าจะยกเลิกงานแต่ง คุณโน้ตน่ะที่ให้ความหวังไอ้จูน
โน้ตเขาทำขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วไงคุณก็รู้ทั้งรู้ว่าโน้ตเป็นของแพทคุณก็ยังจะไปกับโน้ต ถ้าอยากจะหาแฟนช่วยไปหาคนที่เขาไม่มีเจ้าของไหมคะ อ๋อฉันลืมไป มันคงจะเป็นงานถนัดของกลุ่มคุณ งานไม่โยกมองแต่โชว์
คุณฮันนี่
ทำไมแหวนไอ้แหวนพอแล้ว
แกจะยืนให้เขาด่าทำไม
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลัง